สวัสดีครับสวัสดีหมอกุ๊กไก่นะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับผมวันนี้ก็จะโทรมาขอแนวทางหมอกุ๊กไก่เป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
อ๋อวันนี้ของสุดท้าย
ครับ ครับครับวันนี้ยังอยู่บุรีรัมย์อยู่ใช่ไหมครับหมอกุ๊กไก่
ค่ะยังอยู่บุรีรัมย์อยู่
อืมฝนกำลังตกนะครับ
เพราะว่าตอนแรกว่าจะว่าจะไปสุรินทร์แต่พอดีจะมีบุญ ข้าวประดับดินเนาะป่านเท่าไปสิเอิดบุญกยาศาสตร์
อ๋อครับครับผม
ทำบุญก่อนแล้วค่อยจะไปค่ะ
ครับครับผมก็เดินทางไปไปมามาอยู่บุรีรัมย์กับสุรินทร์ใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับผม ก็หมอกุ๊กจะไปทำบุญใช่ไหมครับก่อนที่จะไปสุรินทร์
ค่ะจะทำบุญก่อนเพราะว่าบุญประดับข้าวประดับดินบุญกยาศาสตร์บ้านเฮา
ครับ
นะคะเพราะว่าไปวันนี้เป็นวันที่ เขาเปิดเปิดเปิดทุกอย่างเลยนะคะ แม้กระทั่งทั้งนรกทั้งสวรรค์คือคนอยู่ข้างบนก็จะลงมาคนอยู่ล่างก็จะขึ้นมานะคะมารับบุญส่วนนี้
ครับ
จะได้รับนะคะถ้าท่านไหนที่ ญาติผู้ใหญ่ได้เสียไปแล้วถ้าไม่ไปก็ท่านมาท่านก็ไม่ได้กินข้าวเนาะ
อืมครับครับผม
ก็จะมีประวัติประวัติยาว <laughs> พอเห็นแล้วก็น่าสงสารนะดูรู้จักข้าวไอ้เรื่องประวัติผ่านประวัติมาแล้ว
ครับ ครับ
พ่อแม่มาไม่ได้กินข้าวนั่งร้องไห้ลูกมัวแต่เล่นไปเที่ยวกัน
ครับผม วันนี้ก็ตอนแรกว่าตั้งใจจะโทรมาขอสูตรคำนวณแต่ว่าหมอกุ๊กยังไม่ทันได้คำนวณไว้ใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ยังไม่ได้คำนวณก็ดูวันเอ้วันนี้วันที่ ว่าจะคำนวณพรุ่งนี้ว่าว่าจะนัดหรือว่าจะโทรมาที่วันที่สามสิบหรือยังไงเนาะคิดอยู่วันนี้คิดอยู่
อืมครับครับผม
<laughs> พอดีมาก่อน
อ่า งั้นงั้นก็ไหนๆก็โทรมาแล้วเอาเป็นเลขความฝันก็ได้เนาะหมอกุ๊ก
มาก่อน ค่ะ
ครับครับผมก็คือตอนที่หมอกุ๊กปล่อยชุดต่องวดมาก็ถือว่าเป็นเลขฝันที่ดีแล้วใช่ไหมครับหมอกุ๊ก เลขฝันต่องวดนะครับ
ค่ะเป็นเลขฝัน ค่ะเป็นเลขฝันที่ดีแล้ว
ครับ
เพราะว่า ถ้าถ้าจำความฝันไม่ผิดนะคะเหมือนฝันเห็นแอดมินน้องอีกนะคะแต่สะพายกระเป๋ามาใส่เสื้อแขนยาว นะคะก็เลย เอแอดมินน้องมาแต่แต่แต่ไม่ได้พูดเรื่องเรื่องเลขเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่เห็นในในความฝันนะคะในความฝันนั้นก็เห็นคนตายอีกก็เป็นลุง นุ่งขาวห่มขาวแต่ชุดขาวเปื้อนนะคะก็เลย เอาเลข วันนี้น่าจะมีศูนย์อีกเหมือนที่คำนวณไว้หรือเปล่า ก็เลยว่าอย่างนี้นะคะ
ครับ
เพราะว่ามีศูนย์ติดอีกฝันเห็นแต่คนตาย
ครับ อืม
ฝันเห็นแต่คนตาย
แสดงว่างวดนี้มีเปอร์เซ็นต์ศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ถ้ามีเปอร์เซ็นต์ศูนย์ทั้งบนทั้งล่าง นะคะเพราะว่า
อืม
ในที่ที่ความฝันให้หมอกุ๊กตีหมอกุ๊กตีเป็นหกศูนย์นะคะคนตายก็เป็นผู้ชาย
ครับ
นะคะเป็นหกศูนย์ แล้วก็คนตายก็จะเป็นศูนย์นะคะ
ครับแล้วที่หมอกุ๊ก
ก็เลยว่า
ที่หมอกุ๊กฝันโค้งสุดท้ายหมอกุ๊กฝันว่ายังไงครับ
ที่ฝันโค้งสุดท้าย เมื่อคืนนี้ใช่ไหมที่ที่ฝันใช่ไหม
ครับ
นะคะฝันฝันโค้งสุดท้ายคือจะได้ได้ไปปัดเป่านะคะได้ไปปัดเป่าให้คนหลายคน นะคะปัดเป่าแล้วก็มี ป้าเขาเอาเอาตังมาให้เขาบอกว่าเป็นของหมอกุ๊กนะคะเป็นของหลาน ตังเนี้ยเจ็ดพัน เขาให้มา เขาบอกว่าเป็นของหมอกุ๊กต้องให้เขาคืนก็เลยว่าอย่างนี้ ก็เลยว่าเอ้าก็บอกคุยกับป้าอยู่เมื่อวานก็ว่านี่แหละตัวนี้แหละถ้าจะเสี่ยงโชคก็จะเรียกเสี่ยงตัวนี้แหละเสี่ยงโชคตัวนี้แหละก็เลยว่าอย่างนี้บอกว่ามันได้เจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์
ครับ
ค่ะ
และที่สี่คือเขาพูดเขาให้เป็นเงินมาเลยเป็นก้อนมาเลย นะคะในความฝันหลังจากที่ปัดเป่าแล้ว
ครับ
ป้าก็เอาเอาโชคมาให้ ในความฝัน แล้วก็มีภัยหมู่บ้านเราอ่ะ คือหมู่บ้านมันมีเหมือนเป็นเคนเป็นอะไรล้มทับ นะคะเหมือนถ้าเป็นถ้าถ้าอย่างความเป็นจริงก็เหมือนจะโดนระเบิดนะคะแต่มันเป็นเคนแต่ คนที่ได้ปัดเป่าแล้วไม่ไม่มีใครเป็นอะไร นะคะปลอดภัยทุกคน
อ๋อ
นะคะเลขตีก็จะตีหกศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะหมอพบ
ครับ
เพราะว่ามันฝันแบบ
ครับ
พอพอฝันป้าก็ให้มาเจ็ดพัน นะคะที่ตีหกศูนย์ก็คือลุงที่เสียก็เป็นผู้ชาย นะคะตายก็ศูนย์ก็เลยเป็น หกศูนย์ถ้าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นห้าศูนย์หกศูนย์ หรือหกศูนย์ห้าหรือห้าหกศูนย์ประมาณนี้นะคะถ้าสามตัวถ้าอันนี้หมอกุ๊กตีนะคะตีเลขเอง
ครับ
หรือว่ามันจะมาตัวเดิมตัวเดิมแล้วตัวไหน
อ๋อครับ
<laughs> ทำไมฝันเห็นแต่แบบเหมือนคนตายแบบเดิมๆเดิมๆอะค่ะมันก็เลยว่ามันถ้าจะมาตัวเดิมจะมาตัวไหน
ครับ อืม ก็อาจจะเป็นห้าศูนย์หรือเปล่าครับหมอกุ๊กก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ
อาจจะเป็นไปได้นะนะคะอยากจะเป็นไปได้ ถ้าหกถ้าหกศูนย์มันก็หกตัวเดียวกันกับเก้าก็จะไปจับเอาเนาะก็แล้วแต่ เอฟ ซี
ครับ
เผื่อเขาไปจับนะคะไปจับเอาอีกทีหนึ่ง ถ้าหลังจากนี้ถ้าหมอกุ๊กฟันดีเผื่อได้ตัวเลขอะไรก็เดี๋ยวหมอกุ๊กก็จะติดต่อไปบอก
ครับ
ลงให้เผื่อมีใครอยากจะฟังบ้าง
อืมครับครับผม
นะคะ แต่เมื่อ วันนี้เรียกวันตอนกลางวันก็ไม่นี่เนาะฝันเห็นคนตายอีกเหมือนเดิม
ครับ
ก็เลยก็คุยกับหลานอยู่ก็ตื่นมาก็คุยกับหลานทำไมนะเดี๋ยวนี้ฝันเห็นแต่คนตายทำไม เลขมันต้องมีสูตรสิก็เลยว่า นะคะคุยกับหลานเพราะว่าพากันนึกตั้งแต่
ครับ
ทุกครั้งเลยเลขใกล้จะออกก็จะถามว่าตัวไหนตัวไหน
อ๋
<laughs> ก็จะหาแนวทางกัน
อครับ ครับครับผม
ก็จะมีหลานหลานมาหาแนวทางนะคะ
อ๋อครับไม่แน่นะครับที่หมอกุ๊กฝันเห็นคนตายอาจจะหมายความว่าเลขมันอยู่แล้วหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
ถ้ามันก็ก็อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะที่ที่ให้ไปเนาะที่ปล่อยไปก่อนหน้านั้นเนาะ
ครับ
อยากจะให้มันอยู่
พอตัวหกสองศูนย์เนาะ
ก็คือถ้าถ้ามันเปลี่ยนก็แค่ให้มันกลับข้างกันอยู่ก็ได้
ครับ
สลับตำแหน่งกันอยู่พอ ตัวเดิมสลับตำแหน่งกันอยู่ ครับเพราะว่ามันฝันเออมันแต่มันแปลกจริงๆนะตั้งแต่ แอดมินโทรมาตอนนั้นจนเนี้ยมันฝันเกี่ยวกับคนตายตลอดเลย
อืมครับ
ค่ะ
นะคะมีแต่คนตาย นะคะคราวก่อนตีที่ปล่อยไปตัวไหนบ้างเนาะคราวก่อนนี้เนาะ
หกสองศูนย์แล้วก็ห้าสองศูนย์
เอา ตัวเดียวกันเหรอมันตัวเดียวกันหรือเปล่าหกศูนย์ห้าศูนย์
เออครับตัว
ตัวเดียวกัน
เจ็ดศูนย์
เดียวกันเลยครับหมอกุ๊ก
ที่ฝันว่าเห็นคนตายแล้วฟื้นนะคะพี่กุ๊กไก่
เออ
อ๋อ ขนาดบอกปล่อยไปเชื่อไหมจำไม่ได้จริงๆมันเหมือนมีใครบอกออกให้ปล่อยแต่จำไม่ได้ปกติถ้าเลขตัวไหนบอกนี่หมอกุ๊กจะแต่จำนี่เหมือน
ครับ อืม
เหมือนมันจำไม่ได้เอ๊ะอะไรเนาะรู้แต่ว่าหกศูนย์
ครับ
นะคะผมมาฝันอีกก็ลุงข้างบ้านนี่แหละ ที่ฝันท่านตายไปแล้วลุงอะตายไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ใส่ชุดขาว ชุดขาวแต่กางเกงสีขาวมันมันเปื้อน ลุงก็ยกขันดอกไม้ขึ้นเหมือนไหว้ครูเหมือนขอขมากรรมอะไรสักอย่างแต่บ้านเลขที่ลุงอ่ะสี่สามสี่
อ๋อสี่สามสี่
ค่ะบ้านเลขที่ลุงที่ที่ที่ตุยที่ตายอะนะคะ
อ๋อครับครับผม
เป็นสี่สามสี่
ถ้างั้นลงบ้านเลขที่ไว้ด้วยเนาะหมอกุ๊ก
เพราะว่าเห็นทั้ง ถ้าลงบ้านเลขที่ไปด้วย นะคะวัน เลขมันออกวันอะไรวันจันทร์
ครับ
วันจันทร์วันวันจันทร์เนาะ น่าจะมีลงไว้ด้วยเลยเอสบ้านเลขที่อ่ะ
ครับ
คืออยู่คืออยู่
ครับครับผมเพราะว่าหมอกุ๊กนี่ก็คือฝันเกี่ยวกับคุณลุงที่เสียชีวิตแต่ว่าฝันเห็นที่บ้านแกใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
อ่ะตอนเห็นที่บ้านแกเพราะว่ายกคันดอกไม้ก็อยู่ที่บ้านแก
ครับครับผม
บ้านก็เป็นบ้านบ้านหลังเก่าแกที่ บ้านเขาจะเป็นสองชั้นเนาะเป็นบ้านไม้สองชั้นใช่ไหม
ครับ
ลุงก็จะอยู่ด้านบนนะคะยกคันดอกไม้ขึ้น นะคะก็จะมีคันดอกไม้เขาก็จะยกขึ้นแบบนี้ประมาณ จากเหนือประมาณศีรษะ นะคะยกคันดอกไม้แล้ว
อืม ครับ
ป้าแฟนของลุงอ่ะก็เลยเอาตังค์มาให้ ลุงว่าเอาเราให้ทำไมก็ตังค์ที่เอาของหมอกุ๊กมาเอาของหลานมาก็ให้หลานคืนเจ็ดพัน
ครับ
ป้าก็เลยเอาตังค์ให้เจ็ดพัน
ครับครับผม
นะคะ ก็ลงบ้านเลขที่ของลุงไว้ด้วย
ครับ
นะคะถ้ายังไงก็มีใครไปจับเหมือนสามสามหกหกสามสามหกเนาะอันนี้มันสี่สามสี่
ครับ
เผื่อใครจะไปตัดเอาตัดเอา
ครับครับผมแล้วก็
นะคะจับคู่
ครับแล้ว
จะได้ปังๆกัน
ครับครับเจ็ดศูนย์ด้วยตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
อันนี้ท่านไหนเนี่ย คะ
เจ็ดศูนย์ด้วยใช่ไหมครับหมอกุ๊กอีกตัวหนึ่ง
เจ็ดศูนย์ตัวหนึ่งมีหกศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์
ครับ
นะคะแล้วก็สี่สามเอ้สี่สามสี่
ครับผม
นะคะบ้านเลขที่ของลุง
ครับ
ที่ให้ไว้นะคะเผื่อใครมีแนวทางยังไงนะคะหรือว่านี่ให้ไว้เป็นแนวทางเนาะเผื่อมีใครฝันดีจะจับ นะคะจับคู่ให้ถูก <laughs> แล้วก็มีเลขเลขวิ่งเลขออกกำลังกายที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้แล้ว
ครับผม ครับ
ที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้ก็จะมีหนึ่งมีเก้าแล้วก็มีศูนย์
ครับ
นะคะหรืออาจจะกอดคอแต่มันไม่ได้กอดคอกันมานานแล้วนะ
ไม่แน่อาจจะมาหนึ่งเก้าศูนย์ก็ได้นะครับหมอกุ๊กกอดคอกันมาเนาะ
ใช่ก็เลยว่าเอ้ามันไม่ได้กอดคอกันมานานแล้วนะมันน่าจะถึงเวลามันแล้วล่ะเพราะว่ามันก็ใกล้จะออกพรรษาแล้ว
อืม ครับ
ช่วงนี้แหละช่วงช่วงที่มันกอดคอกันจะช่วงกลางพรรษาจะออกพรรษา
ครับ
นะคะที่มันกอดคอกันมานะคะเผื่อ เอฟ ซี ไปจับคู่เนาะ
ครับเผื่อ เอฟ ซี เขามีโชคมีลาภกับหมอกุ๊กอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ยังไงหมอกุ๊กก็ให้เอาไว้เป็นแนวทางมีสูตรคำนวณก็คือเป็นเลขวิ่งแล้วก็มีเลขความฝันใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อถ้าส่วนตัวหมอกุ๊กนี่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษเลยครับหมอกุ๊ก
หมอกุ๊กชอบหกศูนย์
หกศูนย์
ค่ะ หกศูนย์ถ้าจะให้เพิ่มอีกตัวมัน
ครับ
มันเพิ่มอีกตัวมันก็จะเป็นหกศูนย์ห้า มันก็ตัวเดียวกันกับตัวนั้นก็เป็นหกศูนย์นะคะที่หลักๆที่ตัวเดียวเลยที่หมอกุ๊กชอบ
ครับ
หกศูนย์ศูนย์หก
ครับครับผม แล้วยังไงก็ให้
เราฝันเห็นแต่คนตายนะเกินคนตายส่วนมากมีแต่ผู้ชายที่ที่ที่ฝันเห็นนะที่เคยพูดตอนนั้นก็ที่ว่า ปล่อยไปรอบแรกก็เป็นผู้ชายเนาะแต่ผู้ชายสองคน
ครับ
อันนี้ก็เป็นผู้ชายอีก นะคะก็เป็นลุง
ครับครับผม
ท่านเสียไปนานแล้วก็เลยว่าเอ้า ตั้งแต่ลุงลุงเสียไปไม่เคยฝันเห็นลุงเลย ก็คุยกับป้าอยู่เมื่อวานเพราะว่าป้ามานั่งอยู่ด้วยก็เลยพูดให้ป้าฟัง ป้าก็ถามอยู่ว่ามันหมายความว่ายังไง หรือว่าลุงได้รับบุญที่ป้าไปถือศีลให้แล้วก็ลูกชายก็บวชเป็น ก็ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วอยู่ที่วัดบ้านเรานี่แหละ
อ๋อครับครับผม
ก็น่าจะได้บุญส่วนนั้น
อืมครับ ยังไงก็ขอบคุณหมอกุ๊กมากๆนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปสรุปตัวเลขกันนะครับ
ค่ะขอให้ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านของน้องนิวนะคะให้ปังๆรวยๆนะคะแล้วก็แอดมินทั้งสองคนนะคะก็ให้ปังๆรวยๆเด้อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันนะคะ
ครับ ครับผมสาธุเนาะสำหรับคนที่อยากดูดวงกับหมอกุ๊กก็ให้ติดต่อเบอร์โทรหมอกุ๊กได้เลยเนาะ
ค่ะติดต่อมาได้เลยหรือค่ะท่านไหนอยากจะปัดเป่านะคะช่วงนี้แบบ อาการที่เราสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันก็เยอะ
ครับ
นะคะมีคนมาอยู่เขาบอกว่าสิ่งที่มองไม่เห็นพอจะช่วยได้ไหมแล้วมันมีคนบ้านตรงข้ามบ้านตรงข้ามกันนะคะรถเขาเกิดอุบัติเหตุ แต่ตอนนี้เขาก็ปกติแต่เขาจะไม่ปกติช่วงวันโกนวันพระ
ครับ
นะคะเขาอยากจะให้นี่ปัดเป่าเพราะว่ามันมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นมากับเขา
โอ้
เขาจะพูดไม่ใช่ตัวของเขานะคะช่วงวันโกนวันพระนี่เขาอาการจะหนัก
ครับ
คนอยู่ตรงข้ามนี่แหละตรงข้ามหน้าบ้านหมอกุ๊ก
อื
<laughs> เป็นผู้ชายนะคะเป็นผู้ชายวัยรุ่น
ม ครับ ครับครับผมยังไงก็ติดต่อเบอร์โทรหมอกุ๊กได้เลยนะครับ
ค่ะถ้ายังไงก็ติดต่อมานะคะสอบถามได้นะคะ
ครับ ครับขอบคุณหมอกุ๊กมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับเป็นแนวทางของหมอกุ๊กโค้งสุดท้ายนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ